สวัสดีค่ะ พบกับกิจกรรมโรงเรียนธนารักษ์ของกองบริหารที่ราชพัสดุกรุงเทพมหานคร วันนี้มีวิชาความรู้เรื่องการจัดให้เช่าที่ราชพัสดุ กรณีการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุที่มีราคาไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทจากเอกชน ก่อนอื่นเรามาทราบวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้กันก่อนนะคะ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของที่ราชพัสดุ สอง เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจวัตถุประสงค์การจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ สาม เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงรูปแบบการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ สี่ เพื่อให้ผู้เรียนทราบถึงการคัดเลือกเอกชน ต่อมาเป็นสาระสำคัญของบทเรียนนี้ไปชมกันเลย เนื้อหาบทเรียน หนึ่ง ความหมายของที่ราชพัสดุเบื้องต้น ที่ราชพัสดุตามพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หก ได้นิยามความหมายของคำว่าที่ราชพัสดุไว้ดังนี้ หนึ่ง อสังหาริมทรัพย์อันเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินทุกชนิด สอง ที่ดินที่สงวนหรือหวงห้ามไว้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ สาม ที่ดินที่สงวนหรือหวงห้ามไว้เพื่อประโยชน์ของทางราชการตามกฎหมาย ประกอบกับมาตรา เจ็ด อสังหาริมทรัพย์ดังต่อไปนี้ไม่เป็นที่ราชพัสดุ หนึ่ง ที่ดินรกร้างว่างเปล่า และที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้ง หรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่น ตามกฎหมายที่ดิน แต่ไม่รวมถึงที่ดินรกร้างว่างเปล่า ที่สงวนหรือหวงห้ามไว้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ หรือเพื่อประโยชน์ของทางราชการตามกฎหมาย สอง อสังหาริมทรัพย์อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน สำหรับพลเมืองใช้หรือสงวนไว้เพื่อประโยชน์ของพลเมืองใช้ร่วมกัน สาม อสังหาริมทรัพย์ของรัฐวิสาหกิจที่เป็นนิติบุคคลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ อสังหาริมทรัพย์ขององค์การมหาชน ซึ่งได้มาโดยมีผู้อุทิศให้ หรือโดยการซื้อหรือแลกเปลี่ยนจากรายได้ หรือทรัพย์สินขององค์การมหาชนนั้น โดยไม่ได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน หรือเงินอุดหนุนจากรัฐบาล สอง วัตถุประสงค์การจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ ตามพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ยี่สิบสี่ ที่ราชพัสดุที่ยังไม่ได้ใช้เพื่อประโยชน์ในทางราชการของส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือที่ราชพัสดุที่อยู่ในความครอบครองของส่วนราชการ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ส่วนราชการหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ กระทรวงการคลังสามารถนำมาจัดหาประโยชน์ได้ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง มาตรา ยี่สิบห้า การจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุต้องเป็นไปเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการและให้การกระทำได้เพื่อการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสนับสนุนการดำเนินภารกิจของส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ สอง การสาธารณประโยชน์หรือสาธารณกุศล การสงเคราะห์ข้าราชการหรือสวัสดิการของข้าราชการ สาม กิจการอื่นตามที่คณะกรรมการกำหนด สาม รูปแบบการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ ตามพระราชบัญญัติที่ราชพัสดุ พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง กำหนดรูปแบบการจัดทำสัญญาเช่า สอง รูปแบบ คือ ในรูปแบบสัญญาเช่า และสัญญาต่างตอบแทนอื่น ดังนี้ มาตรา ยี่สิบหก การจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง โดยให้ทำเป็นสัญญาเช่าหรือสัญญาต่างตอบแทนอื่น นอกเหนือจากสัญญาเช่ากับกระทรวงการคลัง รูปแบบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุมีจำนวน ห้า แบบ ดังนี้ แบบที่ หนึ่ง สัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเพื่ออยู่อาศัย แบบที่ สอง สัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเพื่อการเกษตร แบบที่ สาม สัญญาเช่าอาคารราชพัสดุ แบบที่ สี่ สัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุเพื่อประโยชน์อย่างอื่น แบบที่ ห้า สัญญาจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุเป็นการชั่วคราวไม่เกิน สามสิบ วัน รูปแบบสัญญาต่างตอบแทนอื่น มีจำนวน ห้า แบบ ดังนี้ แบบที่ หนึ่ง สัญญาต่างตอบแทนเพื่อก่อสร้างอาคารยกกรรมสิทธิ์ให้กระทรวงการคลัง แบบที่ สอง สัญญาต่างตอบแทนเพื่อยกกรรมสิทธิ์ที่ดินและก่อสร้างอาคารชดเชย แบบที่ สาม สัญญาต่างตอบแทนเพื่อการก่อสร้างสะพานในที่ราชพัสดุ แบบที่ สี่ สัญญาต่างตอบแทนเพื่อก่อสร้างทางเชื่อมในที่ราชพัสดุ แบบที่ ห้า สัญญาต่างตอบแทนเพื่อปักเสา พาดสายไฟฟ้า วางท่อประปา ท่อระบายน้ำ วางสายโทรศัพท์ หรือดำเนินการอื่นใดในลักษณะเดียวกันในที่ราชพัสดุ สี่ การคัดเลือกเอกชนตามกฎกระทรวงการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดวิธีการคัดเลือกเอกชน สอง วิธี คือ การคัดเลือกเอกชนโดยใช้วิธีประมูล และการคัดเลือกเอกชนโดยไม่ใช้วิธีประมูล การคัดเลือกเอกชนโดยใช้วิธีประมูล ตามกฎกระทรวงการจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อ สิบห้า ในการคัดเลือกเอกชนเพื่อจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุ ตามหมวดนี้ทั้งกรณีที่เป็นการทำสัญญาเช่า หรือสัญญาต่างตอบแทนอื่น ให้ใช้วิธีประมูล เว้นแต่เป็นกรณีที่กำหนดไว้ในข้อ สิบหก หรือข้อ สิบเจ็ด ข้อ สิบหก มีดังนี้ หนึ่ง เอกชนเช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัยเนื้อที่ไม่เกิน หนึ่งร้อย ตารางวา บวกราคาไม่เกินตารางวาละ ห้าหมื่น บาท สอง เอกชนเช่าที่ดินเพื่อการเกษตร เนื้อที่ไม่เกิน สิบห้า ไร่ บวกราคาไม่เกินไร่ละ ห้าแสน บาท ข้อ สิบเจ็ด มีดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง เอกชนทำสัญญาเพื่อทำสาธารณูปโภค สาธารณูปการ การปรับภูมิทัศน์ การคัดเลือกเอกชนโดยไม่ใช้วิธีประมูลข้อ สามสิบเจ็ด ตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการคัดเลือกเอกชนเพื่อจัดหาประโยชน์ที่ราชพัสดุที่มีราคาไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมวด สาม การคัดเลือกเอกชนโดยไม่ใช้วิธีประมูลข้อ สามสิบเจ็ด วิธีคัดเลือก หากใช้วิธีคัดเลือกในการจัดให้เช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัย เกษตร จะต้องพิจารณาคุณสมบัติ ลักษณะของบุคคลที่จัดให้เช่าตามลำดับ ข้อ สามสิบเก้า และข้อ สี่สิบ วิธีเฉพาะเจาะจง ยกเว้น สาม กรณีตามข้อ สามสิบแปด หนึ่ง กรณีวัตถุประสงค์ของการจัดหาประโยชน์หรือสภาพที่ตั้งของที่ราชพัสดุ มีเอกชนซึ่งมีคุณสมบัติหรือลักษณะที่สมควรจะจัดหาประโยชน์เพียงรายเดียว สอง กรณีนโยบายของรัฐบาลหรือมติคณะรัฐมนตรี สาม กรณีตามกฎกระทรวงข้อ สิบหก หรือข้อ สิบเจ็ด ให้กระทำโดยไม่ใช้วิธีประมูล ซึ่งลักษณะของการไม่ใช้วิธีประมูลนั้น จะต้องกระทำโดยวิธีเฉพาะเจาะจง ขณะนี้ได้จบการเรียนการสอนของเราแล้วสำหรับกิจกรรมโรงเรียนธนารักษ์ของกองบริหารที่ราชพัสดุกรุงเทพมหานคร หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือคำถาม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง หก หนึ่ง แปด หก สาม สอง แปด ขอบคุณและสวัสดีค่ะ